ข้าวคลุกกะปิจานใหญ่ๆวันนี้นะครับจะมากินเมนูข้าวคลุกกะปิของร้านเพลินจิตคาเฟ่หนองนมวัวนะสปาเกตตี้พริกแห้งขี้เมามักกะโรนีข้าวคลุกกะปิข้าวผัดกุ้งแล้วก็อาหารจานเดียว
ที่จะมากินคืออะไรครับ
อาหารตามสั่งข้าวคลุกกะปิ เมนูเครื่องดื่มนะหน้าตาเมนูสดใสน่ากินมากป้าเอามะม่วงเขียวเสวยมาให้ชิมก่อน ระหว่างรอข้าวคลุกกะปิ ได้มาแล้วนะครับข้าวคลุกกะปิจานใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ที่อื่นไม่มีสับปะรดนะที่นี่มีสับปะรดแล้วก็ มีเครื่องเคียงเหมือนร้านอื่นทั่วไปเลย และและพิเศษนะจานผมได้หมูหวานมาสองจานนะนี่เขาให้มาสองจานด้วย <laughs> เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ บีบมะนาวเข้าไป มาชิมกันเลย
แค่ชิมไม่เฉยกุนเชียงหายไปชิ้นละ เผลอไม่ได้
กินหมดเรียบร้อย confirm ความอร่อย
ผมหมดแล้วผมยังไม่หมด
ร้านเพลินจิตคาเฟ่นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนหนองนวลเลยถ้ามาไม่ถูกก็ search หาเพจเพลินจิตคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่หรือว่าเข้าไป search ที่ Google Map พิมพ์คำว่าเพลินจิตคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่ได้เลยครับ